คุณผู้ชมเคยคิดไหมคะว่าเอ๊ะทำไมแต่ละเดือนเนี่ยพอได้เงินเดือนมาปุ๊บแป๊บเดียวนะคะก็หมดเกลี้ยงไม่เคยพอใช้ถึงปลายเดือนสักทีนะคะวันนี้เรามี สาม ค่าสี่จ่ายมาฝากคุณผู้ชมนะคะค่าที่หนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายในการออมและการลงทุนค่ะโดยปกติแล้วนะคะเงินก้อนแรกที่ควรจดก็คือเงินออมและลงทุนค่ะควรจะมีอย่างน้อยๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้แต่ละเดือนนะคะอย่างเช่นถ้าเราได้รายได้เดือนละ สามหมื่น บาทนะคะก็ควรจะเก็บเงินเอาไว้เป็นการออมและการลงทุนเลย หกพัน บาทเป็นต้นค่ะสองก็คือค่าใช้จ่ายคงที่นะคะค่าใช้จ่ายก้อนนี้จะทำให้เรารู้เลยค่ะว่าแต่ละเดือนเราต้องจ่ายเงินไปกับอะไรบ้างเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นค่าผ่อนบ้านค่าผ่อนรถค่าเช่าหรือแม้แต่เรื่องของค่าใช้จ่ายที่เป็นภาระหนี้สินที่ต้องจ่ายประจำทุกเดือนนะคะส่วนที่สามก็คือค่าใช้จ่ายผันแปรนะคะค่าใช้จ่ายก้อนนี้ก็จะมีการปรับขึ้นปรับลงตามแต่พฤติกรรมการใช้เงินของเราค่ะไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางค่าอาหารค่าช้อปปิ้งค่าเสื้อผ้าซึ่งถ้าจดสามค่านี้แล้วเราจะได้ประโยชน์ถึงสี่อย่างด้วยกันที่จะเป็นตัวช่วยให้กับเราหนึ่งคือช่วยเรื่องการทบทวนการเงินนะคะเราจะรู้เลยว่าแต่ละบาทแต่ละสตางค์ที่เราใช้ใช้ไปกับอะไรบ้างมากน้อยแค่ไหนอะไรที่ควรตัดอะไรที่ควรใช้ต่อหรืออะไรที่ไม่จำเป็นนะคะสองก็คือช่วยให้มีเงินเก็บมากขึ้นนะคะซึ่งเวลาเราจดบันทึกก็จะรู้เลยนะคะว่าเราใช้จ่ายอะไรบางอย่างมากไปไหมถ้าใช่เราก็จะตัดค่าใช้จ่ายเหล่านี้ออกไปก็ทำให้เราเหลือเงินเก็บมากยิ่งขึ้นช่วยที่สามก็คือช่วยเรื่องหนี้สินนะคะเพราะว่าถ้าเราจดทุกเดือนอยู่แล้วนะคะว่าเรามีค่าใช้จ่ายคงที่ที่เป็นภาระหนี้สินมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าถ้าค่าใช้จ่ายเดิมที่เป็นหนี้สินของเราเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ก็แปลว่าเราไม่สามารถที่จะก่อหนี้ได้อีกนะคะตัวช่วยข้อที่สี่ก็คือเรื่องของการสร้างนิสัยทางการเงินที่ดีค่ะคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าเรื่องการจดเนี่ยจะทำให้เราได้ทบทวนนิสัยแล้วก็พฤติกรรมการใช้เงินของเราในทุกๆวันทุกๆเดือนยิ่งถ้าเราสามารถทบทวนได้มากเท่าไหร่ก็จะทำให้เราปรับนิสัยการเงินได้มากขึ้นเท่านั้นเห็นไหมคะจดจดจดเนี่ยทำให้เราได้ประโยชน์ถึงสี่ต่อด้วยกันแล้วค่ะ อยากขายดีล้านแตกโหลดแอป True Smart Merchant